อะไรจะเกิดงั้นเหรอ ความหัวร้อน ความทุกข์ทรมาน ไม่ โอ้โห อะไรวะ ความชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้กูกดผิดตัว
ภัยพิบัติ
โอเคครับก็กลับมากันใน อี พี สองนะครับก็ความเดินตอนที่แล้วที่ผมสู้บอสไอ้คิงสลามไปก็ถือว่าไม่ยากมากครับถ้าเทียบกับตอนแรกๆนี่คือลำบากกว่านี้เยอะเลย ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาตีบอสอีกประมาณ สองถึงสาม ตัวครับก็ถือว่า พอดีพอดีเนาะ แล้วก็ตัวแรกที่ผมคิดไว้ว่าเราจะมาสู้ก็น่าจะเป็นหนอนทะเลทรายนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ง่ายที่สุดรองลงมาจากคิงสลามแล้ว เท่าไหร่ละสี่อัน มีปะในนี้ไม่มี คือดูก่อนต้องดูก่อน อืม โอ้โห โอ้ ได้ achievement อะไรแปลกๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย เออต้องตีคาตูลูก่อนไหมอ่ะทีนี้ โอ้ย ลำบากละทีนี้ ต้อง กินน้ำยาก่อนน้ำยา หนึ่ง โอ้เชี่ยเชี่ย โอ้ fucking ก็ โอ้เชี่ย มึงโอ้โห โอ้โห โดนรัวๆเลยครับ เฮ้ยแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจแพทเทิร์นการโจมตีเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ ลำบากเลยตัวนี้ ไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมต้องใช้อันนี้ช่วย น่าจะดีกว่า มันเร็วกว่า ตาย สวย สวยเลย เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งตัว โห ไม่ยากเกินเลย ใช้ไปกี่นาทีนะ ใช้ไปสิบนาทีเอง โอเคครับทุกท่านได้เวลาบอสตัวไปนั่นก็คือ Eye of Cthulhu นั่นเอง ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้ arena นี่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็นไอ้เจ้าตัวแพลตฟอร์มสองอันติดกันนะนะ แต่เอาจริงก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีว่ามันจะพอหรือเปล่า เพราะว่าเราต้องวิ่งหนีจากไอ้ตัวนี้นะ โอเค ตอนนี้เราพร้อมละ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตอนนี้รอบแรกผมยังอ่อนให้มันเฉยๆหรอกไม่มีอะไร ก็แค่แบบอ่อนให้เฉยๆก็เห็นมัน เดี๋ยวมันกลัวไงก็เลยยังไม่เอาจริงตั้งแต่รอบแรก เป็นไง เป็นไง ผมบอกแล้วมันก็ไม่ได้เก่งนะหรอก แค่ประมาณสองรอบกูก็ชนะแล้ว บอกเลยบอสอินเฟอร์นัมอะแม่งกระจอกโว้ย
ผมจะต้องใช้เครื่องอ่ะ มันเป็นเครื่อง ที่มีชื่อว่าอะไรนะ เครื่อง เครื่อง โอเค ก็นั่นแหละทุกคน วันนี้นั่นคือสิ่งที่เราจะมาทำกันนั่นก็คือ หา เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยว่าไงเพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่ไงรีโรเวอร์ของดี โอ้โหห้าแพลตินัมบ้าเปล่าไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเมื่อกี้มันมีอะไรอ่ะ เนี่ยแหละคีเจอร์อันนี้ดีนะ อันนี้ดี
เดี๋ยววันนี้เราจะไปสู้บอส คาบิลอนกันนะ เรามีอันนี้นะแล้วมีเฮลเมจิกเฮลอะไรเตอร์แล้ว ต่อไปก็ที่ spawn บอสคาบิลอน มันจะเป็นสปราวใช่ไหมสปราวนี่ ก็ผมจะขอพูดในระหว่างที่ขุดแล้วกันเนาะ ก็ที่ผมมาขุดเนี่ยไม่ใช่อะไรผมหาแร่ ruby ครับ ซึ่งผมจะเอาไอ้แร่ ruby เนี่ยไปทำเป็น hard crystal ครับ เพราะว่าเอาจริงมันก็มันไม่ได้หาง่ายๆเลยอะคือผมก็เลยจะ craft มันเอาขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นอันนี้น่าจะเป็น add-on ของ mod Calamity ที่เสริมมาครับ เลยทำให้เรา craft ได้ ก็ในระหว่างที่ผมกำลังจะไปตีบอสคาบิลอนนะครับ ก็กลายเป็นว่าไม่มี skeleton มาบุกตรงนั้น ผมก็เลยคิดจะเอ่อทำอันนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปหากอบลินที่โดนมัดอยู่ จากนั้นก็อัปเกรด accessory ของผมนะ เพราะว่าตอนนี้ เรายังแบบเกียร์เรายังไม่ดีเลย มันยังน้อยอยู่ เนี่ย เพราะเนี่ยเราเจอมันละ ไปปั๊บปั๊บก็เจอละ พอผมเมื่อกี้ผมมาลงสร้าง arena เนี่ย แล้วก็รอสักพักเนี่ย ทีนี้ก็เจอแม่งละ โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมไปเอา accessory นอกจอมานะ นี่ ก็ตอนนี้เราก็มีแบบรองเท้าแบบที่ทำให้เราบินได้แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลย แต่ว่าเราก็ยังโดน fall damage อยู่ดี อ่ะทีนี้เราพร้อมสู้บอสแล้วก็ มาสู้กันเลยดีกว่าครับ ปูฮิตคาบิลอน ผมก็บอกทุกคนแล้วครับ ผมแค่อ่อนให้เฉย
เรียบร้อย ไม่ยากเลย ก็บอกแล้วเดี๋ยวตานี้เดี๋ยวเอาจริง ก็ไม่ฟังกัน แหมแหม นี่บวกระยะเวลาคำโกรธ แต่ก่อนนะ โอเค เห็นไหมบอกแล้วมันไม่ยากเลย